พามาดูบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดบริษัทหนึ่งในประเทศไทย
ปีนี้เราโตปีเดียวก็ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปีนี้ ทุกๆ คนในบริษัทที่มาทำงานที่นี่นะครับ จะได้ MacBook บริษัทเราก็จะซื้อ MacBook ให้กับทุกคน ระหว่างทำงานใครอยากจะกิน snack ก็มาหยิบได้เลย snack bar เราเรียกว่า nap room นะครับ
Nap Room
คือถ้าสมมติมันทำงานแล้วเราง่วงสุดท้ายงานมันก็ไม่เดินอยู่ดีถูกไหมครับ ก็สู้ให้เขานอนแล้วก็ตื่นมาว่ามีกำลังทำงานต่อทำงานให้เสร็จดีกว่า คือถ้าสมมติทุกคนอยากจะทำธุรกิจแล้วทำเหมือนกันคิดเหมือนกันผลลัพธ์มันก็เหมือนกัน
ถ้าคุณสามารถเข้ามาอยู่ที่ บิทคับ ได้กินอาหารเที่ยงฟรี
ครับ
อาหารเช้าฟรี
ครับ
อาหารว่างฟรี
ครับ
ตัดผมฟรี
ครับ
ครับได้ทุกอย่างยกเว้นเงินเดือน เงินเดือนได้ปะ
ได้ครับได้โบนัสด้วยครับ
เงินเดือน โบนัสก็ได้ด้วยอ๋อขอย้ายอยู่ออฟฟิศนิดนึงนะครับ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้วันนี้เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจฮะมาดูตัวอย่างของบริษัทคนรุ่นใหม่ที่ใหม่มากๆฮะใช้เทคโนโลยีในการ run บริษัทนะฮะเติบโตปีนี้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมงานเพิ่มขึ้น สาม เท่าตัว และออฟฟิศต้องขอบอกว่าน่าอยู่มากๆ และเราเป็นรายการแรกฮะที่เข้ามาถ่ายออฟฟิศเขาเดี๋ยวมาดูซิว่าออฟฟิศคนรุ่นใหม่ที่เติบโตเร็วและแรงแบบนี้เป็นแบบไหนไปดูกันครับ คุณท็อปสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่ครับออฟฟิศใหม่ครับโอ้ยินดีด้วยนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับที่มาเยี่ยมออฟฟิศ
บอกเพื่อนๆไว้คุณท็อปบอกไว้ว่าจะพามาดูมาเยี่ยมบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดบริษัทหนึ่งในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีใช้แอป ซึ่งใช้คนน้อยมาก แต่ว่ายอดขายสูงมาก แล้วก็ productivity สูงมาก อันนี้จริงไหมครับ
ครับ ปีนี้เราโตปีเดียวก็ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปีนี้
หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เราไม่เจอกันกี่กี่เดือนเนี่ย
ประมาณ หก เดือนหรือเปล่าครับ
ประมาณหกเดือนอ่ะวันนั้นจากวันนี้ย้ายออฟฟิศใหม่แล้วด้วย
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ตึก เอฟ วาย ไอ Center นะครับตอนนี้มีพนักงาน
ครับผม
สองร้อยยี่สิบ คนแล้ว
หกเดือนที่แล้วที่เราเจอกันนั้นพนักงานกี่คนครับ
แปดสิบ นะครับ
แปดสิบคนเป็นสองร้อยยี่สิบคนที่บอกว่าเติบโตเขาเติบโตยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้โห ตอนนี้ยอดขายเนี่ยตลาด BITKUB เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทต่อวัน
ถ้าเปรียบเทียบปกติธนาคารหนึ่งสาขาเนี่ยเขามีฝากถอนวันประมาณเท่าไหร่ครับ
อย่างบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยครับ เป็นบริษัทที่สมมติมีนักบัญชี สิบเจ็ด คนนะครับเขารับ transaction อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน transaction ต่อเดือนอะไรเงี้ยครับ ของเรานี่
ครับ
หนึ่งหมื่น transaction ต่อวัน ซึ่ง
ต่อวัน
หรือเงินที่เขาออกต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าพัน ล้าน หรือคนที่เก็บเงินกับเราเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าล้านบาทเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มี transaction วันละหมื่นกว่า transaction นั่นหมายความว่านี่คือธุรกิจของโลกยุคใหม่นี่คือธุรกิจของคนยุคใหม่เดี๋ยวขอมาดูได้ไหมว่าที่ทำงานของคนยุคใหม่รุ่นใหม่เขาทำยังไงกัน
ครับ
อายุเฉลี่ยของที่นี่
อายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ครับ
อายุเฉลี่ยสามสิบ ซี อี โอ อายุอะไรครับตอนนี้
ผม สามสิบ ครับ
สามสิบเพราะฉะนั้นอายุเฉลี่ยก็เลยประมาณสามสิบตรงนี้เรียกว่าอะไรครับห้องนี้
อ่าอันนี้จะเป็นทีม Support Marketing Communication Arm พี อาร์ ก็จะนั่งกันนะครับสองโต๊ะนี้นะครับ
ครับ ฮะ
แล้วสังเกตว่าจะเป็นสไตล์ออฟฟิศเปิดนะครับ
ครับ
ไม่ได้มีห้องกั้น
ไม่มีห้องกั้น
ไม่ได้มีโต๊ะแยกนะครับเป็นสไตล์คนรุ่นใหม่
อ๋อ
ผมเชื่อว่าถ้ายิ่งมีห้องเท่าไหร่เนี่ยยิ่งมีอะไรมากั้นเนี่ยการสื่อสารการแชร์ข้อมูลมันจะมันจะไม่ดีนะครับเราต้องการทำยังไงก็ได้ให้การ
อ่า
flow ของข้อมูลมันเร็วที่สุดคำว่าแผนกเรายังห้ามใช้ที่นี่เลยครับเราใช้คำว่าทีมแทน
ครับ
ถ้าเราพูดคำว่าแผนกเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกคือมีกำแพงกั้นสูงๆแล้วว่า
ครับ
นี่แผนกฉันนี่แผนกนายจะโยนงานกันโยนความรับผิดชอบกัน ซึ่งมันไม่ใช่เป็นทีมเหมือนทีมเวิร์กที่เรามี mission เดียวกัน
อ๋อ อุ้ยมีอะไรด้วย
จะเป็น snack bar อย่างวันนี้วันวันพฤหัสเราจะเรียกว่า Bagel Thursday ใครมาเช้าก็จะหยิบอาหารเช้าตรงนี้ครับไปทานกันที่โต๊ะนะครับระหว่างทำงานใครอยากจะกิน
ครับ
snack ก็มาหยิบได้เลย snack bar แล้วก็มีอาหารเที่ยงด้วยครับแล้วก็สั่งผ่านแอปกันได้เลยนะครับ
ครับอาหารเช้ามีอาหารว่างกินได้อาหารเที่ยงฟรีไหม
ฟรีหมดเลย
ทำไมบริษัท tech เขาต้องกินอาหารฟรีกันด้วยอะ
เราจะทำยังไงก็ได้ให้ทีมงานเนี่ยไม่ต้องคิดมากในเรื่องอื่นเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นเลยมาทำงานได้อย่างสบายใจเต็มที่
ครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร ขนาดตัดผมเรายังมีบริการตัดผมให้เลยครับ เมื่อวานนี้ก็มีช่างตัดผมมานะครับใครที่เป็น BITKUB เนี่ยก็ตัดผมได้ฟรี อันนั้นก็จะเป็นทีม Marketing นะครับ พี อาร์ Communication Arm
ครับ ฮะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมบัญชี Accounting Procurement
อ๋อบัญชีปกติเขาต้องอยู่ในห้องเอกสารเยอะๆอันนี้ไม่มีเลยเหรอ
ความจริงมันออนไลน์หมดเลยนะครับเรา
ครับ
automate เราใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานค่อนข้างเยอะ ตอนนี้คุณคุณเมย์เนี่ยครับก็เป็น
อ่า
head ของบัญชีของเรา Accounting
สวัสดีนะครับคุณเมฆสวัสดีนะครับทีมบัญชีมีกี่คนครับ
เอ่อถ้าเป็นบัญชีจริงๆมีอยู่สี่คน
และเรา automate ด้วยแอปอะไรครับ
ตอนนี้เราใช้ accounting software นะคะ
ครับ
ชื่อ Xero ค่ะ
จำได้ไหมครับที่เราเคยพูดกันเรื่องของ สามสิบ แอป ซึ่งนักบัญชีที่อื่นก็จะใช้ Excel เป็นหลักกว่าจะได้งบการเงินออกมานี่ใช้เวลานานมาก ทุกวันนี้ถ้าผมบอกว่าอยากจะหาขอ income statement นะครับคุณเมย์กดแค่ปุ่มเดียวบน Xero
ครับ
แล้วมันจะ generate เป็น พี แอนด์ แอล ให้เลย
ทำให้เห็นว่า หนึ่งหมื่น transaction นี้ใช้คนเท่านี้เองแต่ก็ยังสบายใจได้นะฮะเพราะว่าออฟฟิศเดินขนาดไหนแล้วยังมีอันนี้อยู่นะครับนี่
ฝั่งนี้จะเป็นทีมของ เอช อาร์ นะครับแล้วก็
ครับผม
Executive Secretary Team นะครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มีทีมนี้นี่ผมตายแน่เลยครับคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอะไรนะครับ
ป่านนะคะ
คุณปานดูแลส่วนไหนนะครับ
จริงๆฝันดูภาพรวมทั้ง Operation แล้วก็ทั้ง เอช อาร์ ค่ะตอนนี้
ตอนนี้คนกี่ร้อยคนเนี่ย
ตอนนี้คือน่าจะประมาณ สองร้อย แล้วค่ะ
สองร้อย
รวม intern ด้วย
ครับทราบว่าปีหน้าจะเพิ่มขึ้นอีก
น่าจะเป็น สี่ร้อย คนปีหน้า
สี่ร้อยคนปีหน้าใช้แอปไหนมาดูแลครับ
Bamboo เอช อาร์ ค่ะที่
Bamboo เอช อาร์
ใช้ทั้ง Recruit แล้วก็มีการแบบว่าใส่รายละเอียด information ของพนักงานทำเอ่อ request วันลาพักร้อน วันหยุดต่างๆ ลาป่วยอะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้ทำบนแอป
ครับ ถ้าไม่ใช้ Bamboo ปกติคนเขาใช้อะไรกัน
กระดาษเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้สามารถรวบอยู่ที่
ใช่ค่ะเป็น
Bamboo
channel เดียวเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะ access ได้
อันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่ง ตอนนี้เรามี
ครับผม
สี่ บริษัทในเครือนะครับอันนี้จะเป็นทีมที่ชื่อว่า
ครับอันนี้คือ
BITKUB Blockchain Technology
ครับ
จะไม่ได้ทำ Exchange แล้วนะครับ
ฮะ
จะเป็นทีมที่เอา Blockchain เนี่ย application มา implement ให้กับบริษัทต่างๆ ในประเทศไทย อย่างกระทรวงการคลังก็เป็นลูกค้าเรา ปตทก็เป็นลูกค้าเรานะครับในการเอา
ครับ
Blockchain เข้ามา ก็จะเป็นทีมที่ทำเป็น Project Base นะครับให้กับบริษัทต่างๆ
ครับ
บีทูบี
อ๋อ
แม้แต่กระทั่งลูกค้าที่สหรัฐอเมริกาเขาก็ใช้เราเหมือนกัน เพราะว่าต้นทุนเราสามารถทำได้ถูกกว่าที่อเมริกาทำกันเองเนี่ยได้เยอะมากๆแล้วเราก็ทำบล็อกเชนได้ไม่ได้แพ้ประเทศอื่นเลย
ครับ
ทุกบริษัทก็จะ run ด้วยกำไรตลอดนะครับ จะเป็นหนึ่งในไม่กี่สตาร์ทอัพในเมืองไทยที่ไม่ burn เงินนักลงทุน ทุกวันนี้เนี่ยเราระดมทุนได้รวมๆแล้วเนี่ยสี่ร้อย กว่าล้านบาท
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยครับของนักลงทุน run บนกำไรทุกเดือน บางคนสงสัยว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า เราได้รับใบอนุญาตนะครับจากกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
ถือว่าเราเป็นสถาบันการเงินชนิดหนึ่ง ไม่ได้อยู่ under แบงก์ชาติ แต่อยู่ under กลตเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่อะครับเขาอยากจะทำงานกันแบบอย่างเงี้ยครับพี่ก้อง
ครับ ฮะ
ใครที่แบบมีไอเดียอะไรก็มานั่งคุยกันตรงนี้ มีเสียงดังได้ใช่ไหมครับแชร์ไอเดียเป็น co-working space ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงาน
อ่า ครับ
ก็มานั่งกันตรงนี้ได้เหมือนกันครับ
นี่นี่กี่ตารางเมตรนะครับ
ทั้งหมดชั้นนี้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร
หนึ่งพันสี่ร้อยตารางเมตร จ่ายค่าเช่าเดือนหนึ่งประมาณอะไรครับ
ก็ล้านกว่าบาทครับหนึ่งล้านสองแสนบาทนี่ครับ
ล้าน ก็เบาๆฮะ เดือนหนึ่งประมาณล้านกว่าบาทเท่านั้นครับค่าเช่า
ที่นั่งทานอาหารกลางวัน ที่บริษัทก็จะมีแอปชื่อแอปกินข้าว พนักงานก็จะสั่งอาหารจะเลือกเมนูได้ แต่ละคนจะมีเหรียญจำนวนจำกัดต่อเดือน แล้วก็สามารถใช้เหรียญนี้ในการเลือกเมนูอาหารได้ทุกวัน
ครับ
แล้วตอน
อืม
สิบเอ็ดโมงของทุกวันเนี่ยบริษัทกินข้าวก็จะเอาอาหารกลางวันมาส่งว่าใครเลือกเมนูอะไร แล้วก็สามารถที่จะมากินบนโต๊ะของตัวเองก็ได้ หรือจะมานั่งทานใน area ตรงนี้ก็ได้
สำคัญสุดถ้าคุณสามารถเข้ามาอยู่ที่ Bitkub ได้ กินอาหารเที่ยงฟรี
ครับ
อาหารเช้าฟรี
ครับ
อาหารว่างฟรี
ครับ
ตัดผมฟรี
ครับ
ครับ ได้ทุกอย่างยกเว้นเงินเดือน เงินเดือนได้ปะ
ได้ครับได้โบนัสด้วยครับ
เงินเดือน โบนัสก็ได้ด้วยอ๋อขอย้ายอยู่ออฟฟิศนิดนึงนะครับ
พนักงานเกิดทำงานแล้วเมื่อยขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมีห้องนวดให้ด้วย
มีห้องนวดให้ด้วยอ๋อเข้ามาหลับได้ไหมเข้ามาหลับได้ปะ
นะครับ ถ้าจะเข้ามาหลับนี่เรามีเตียงนอนให้ด้วยครับ ไม่ใช่ห้องนี้นะครับ
อ๋อถ้าจะหลับไปหลับเลยได้ห้องนอนได้พาคุณท็อปไปเดินได้ไหมเดี๋ยวอีกชั่วโมงมาหาผมได้ไหม
เราต้องการที่จะปลดล็อกอุปสรรคต่างๆ ทุกอย่างด้านทำงานให้พนักงานของเราทุกคนเนี่ยทำงานได้ดีที่สุด
อ๋อไร้กังวลแคร์ฟรีทุกอย่าง
ทำงานให้เต็มที่ แล้วนี้ก็จะเป็นส่วนกลางเดือนละครั้งเนี่ยบริษัทเราก็จะจัด meet up ลูกค้า สองร้อยกว่าคนก็จะมาเจอทีมงานเราเดือนละครั้งครับก็จะนั่ง
ครับ
ตาม stand เข้าไปแล้วก็จะตั้งเวทีกันจัดงาน ทุกเดือนก็จะมีอีเวนต์เปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆ
อ่า
อย่างเราเคย partner กับ ไอ บี เอ็ม ก็จะจัดเรื่องของให้ความรู้เรื่องของ security ความปลอดภัยในโลกออนไลน์
ครับ
หรือเดือนที่แล้วก็ partner กับ เอ ดับเบิลยู เอส Amazon พูดเรื่อง entrepreneurship
ครับ
เราก็จะเชิญ guest speaker มา แล้วก็จะมี speaker ในบริษัทเราด้วย ข้างบนเป็นที่ทานอาหารครับ
ครับผม
ถ้าใครไม่อยากทานอาหารที่โต๊ะของทำงานของตัวเองก็จะมี area ให้มานั่งทาน
ครับ
ตรงนี้ได้ อันนี้จะเป็น standing desk นะครับซึ่งถ้าใครนั่งทำงานไม่เมื่อยเนี่ย
ฮะ
ก็สามารถนะครับมายืนทำงานเล่นคอมตรงนี้ได้ บางคนนั่งนานๆก็อยากจะมายืนทำงานบ้าง และกำแพงทั่วออฟฟิศก็จะเขียนได้
แล้วก็ลบ ลบออก ตู้โทรศัพท์
อ่าอันนี้อันนี้สำหรับการเป็นห้องเงียบๆ ใครอยากจะมา
ฮะ
conference call อันนี้คือห้องห้องเก็บเสียงไว้สำหรับประชุมออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยนั่นเขาทำอะไรกันนะขอโทษ
อันนั้น Scrum ตอนเช้าครับ อันนี้คือทีมทีม
กรรม
engineer เป็นทีมหลักของที่นี่เลยในการสร้างตลาดหลักทรัพย์
ครับผม
สองจุดศูนย์ ขึ้นมา ซึ่งคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ในไทยนะครับ ทุกคนสร้างเว็บไซต์ปกติได้
ฮะ
แต่ถ้าจะสร้างตลาดหลักทรัพย์ สองจุดศูนย์ เนี่ยทำยากมากๆ
แอบนะลองนะ
อันนี้คือการทำ Scrum นะครับทุกเช้าแต่ละทีมเนี่ยก็จะมายืนนะครับคล้ายๆ stand up meeting แล้วภายใน ห้า นาทีเนี่ยทุกคนก็จะคุยกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ติดบล็อกใครบ้าง ใครต้อง unblock เพื่อนเพื่อที่จะได้ให้ทำวันนี้ต่อให้เสร็จ
ครับ
ทุกทีมจะมี Scrum ของตัวเอง ซึ่งเป็นการทำงานแบบคนรุ่นใหม่ เพราะว่าเราเชื่อว่าการแชร์ข้อมูลให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้ดีที่สุดเนี่ยผลงานมันจะออกมาได้ดีที่สุด
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่การแชร์ข้อมูลอย่างเดียวนะครับเราเชื่อว่าการที่บริษัทเติบโตเร็วเนี่ยเราต้องทำงานหนักด้วยนะครับเราก็เลยมีเป็นห้องนอนให้ด้วย
ครับ ห้องนอน
นะครับ
นอนจริงๆเลยใช่ไหม
นะครับ เราเรียกว่า nap room นะครับ
Nap room นอนกี่โมงได้บ้างครับ
ใครอยากจะมาพักสายตา มานอนพักสักหนึ่งชั่วโมงกลับมาทำงานต่อก็สามารถมานอนในห้องนี้ได้
นั่นหมายความว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องอุ้ยเธออู้งานแอบมานอน
เราวัดกันที่ผลงานเป็นหลัก คือถ้าสมมติมันทำงานแล้วเราง่วง สุดท้ายงานมันก็ไม่เดินอยู่ดีถูกไหมครับ ก็สู้ให้เขานอนแล้วก็ตื่นมาว่ามีกำลังทำงานต่อทำงานให้เสร็จดีกว่า เคยมีบางคนที่อยู่นอนค้างที่นี่เลย มีห้องอาบน้ำให้ มีห้องนอนให้ เพราะว่างานงานมันเร่งครับ
ครับ เหมือนเดิมฮะฝากดูแลคุณท็อปด้วยนะ
เราก็มีสถานที่ outdoor ด้วยนะครับสำหรับใครอยากจะออกไปสูดอากาศที่ไม่ใช่เป็นห้องแอร์ก็จะมี
ครับ เออ
area ให้มานั่งแชร์ไอเดีย บางคนอยากจะไปสูบบุหรี่ก็จะมีห้องใช้ห้องนั้นเป็นห้องสำหรับพักผ่อนได้อีกห้องหนึ่ง
ครับผม และที่จริงเขาบอกว่าที่นี่คือระดับ ซี อี โอ ซี ที โอ ซี เอ็ม โอ ไม่มีโต๊ะทำงานจริงเปล่า
ใช่ครับเราเราเชื่อว่าถ้าการมีห้องเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นการสร้างกำแพง
ครับ
ทำให้ข้อมูลมันไม่ไหลลื่นในบริษัท
เออ
และถ้าข้อมูลมันไม่ไหลลื่นเนี่ยคนมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ห้อง legal นะครับทุกๆห้องเนี่ยจะตั้งชื่อตามเหรียญเหรียญ cryptocurrency แล้ว Monero เนี่ยเป็นเหรียญความลับ privacy เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ห้องนี้เป็นห้อง
อ๋อ
legal
ครับผม
นะครับห้องนักกฎหมาย
ห้องนี้คือ
ห้อง legal ค่ะ
กฎหมายต้องทำอะไรบ้างครับ
ภาพรวมของบริษัทเลยครับในด้านเชิงกฎหมาย ดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
ถ้าปกติถ้าไม่อยู่ Bitkub เนี่ยครับเขาต้องใช้นักกฎหมายกี่คนนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับสเกลของแต่บริษัทด้วยครับผมเคยอยู่
ครับ
Baker McKenzie
ครับ
ก็นักกฎหมายก็ประมาณเกือบ สามร้อย คน
สามร้อยคน
อย่างแค่ล่าลายเซ็นเนี่ยครับในบริษัททั่วไปถ้ายังเป็นกระดาษเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทโตช้ามากๆแต่ถ้าเราใช้ DocuSign เมื่อไหร่ใครอยู่ที่ไหนก็เซ็นออนไลน์ได้เลย อันนี้ห้องจะชื่อว่าซาโตชิ ซึ่งซาโตชิเนี่ยเขาเป็นผู้ก่อตั้ง Bitcoin เป็นห้องที่ใครที่ขึ้นต้นว่า C level นะครับทุกทุกวันพุธต้องมาประชุมกัน
อ่า
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจนตอนนี้ถึงประมาณตีสองแล้ว
ครับ หา C level ก็คือ shift แล้วกันเนาะมี shift ประมาณกี่คนครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้มีประมาณ สิบ คนครับ แล้วก็เนี่ยครับทุกๆ คนในบริษัทที่มาทำงานที่นี่นะครับจะได้ MacBook บริษัทเราก็จะซื้อ MacBook ให้กับทุกคน เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยสำคัญมาก เราจะไม่อยากให้พนักงานใช้ Windows ความปลอดภัยนี่สำคัญเบอร์หนึ่งเลย เราสามารถมอนิเตอร์ได้ทุกอย่าง ถ้าสมมติเราเอาเครื่องนี้ไปทำงานที่ Starbucks ข้างนอกครับ
ครับ
เรายังรู้เลยว่าเขาเข้าเว็บไซต์ไหนบ้าง เขาส่งไฟล์บริษัทออกไปที่อื่นหรือเปล่า หรือ password ส่วนตัวเนี่ยเราก็ใช้ LastPass ผมยังไม่รู้ password Facebook ผมเลยครับ เพราะมันยาว หนึ่งร้อย ตัว เรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญมาก ก็จะมีเสื้อให้
ฮะ ครับ
นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นทีม operation แล้วก็ customer support ทีมนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อย คน เราเป็นบริษัทที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ เพราะลูกค้าเทรดกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเราก็จะมีกะเช้า
ครับ
กะกลางวัน กะกลางคืน ผลัดกันเข้ามา วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีกะนี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวสามารถไปคุยกับทีม head ได้ครับทีม
อ๋อ
lead นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
จริงๆ ทีมเราเป็นทีมใหญ่ชื่อทีม Operation นะคะแล้วก็มีทีมย่อยอยู่
ครับ
ห้า ทีมข้างในนะคะ
ครับ
ก็จะมีทีม Operation ทีมเอ่อ Customer Support ทีม Learning and Development ทีม
ครับ เออ
Quality Assurance แล้วก็อีกทีมนึงก็คือเป็น Customer Protection ค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าติดต่อ
ครับ
Customer Support มานะคะ อย่างที่คุณท็อปแจ้งก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ อีเมล แชท หรือว่าเป็นโซเชียลมีเดีย คือเรารับลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ส่วนใหญ่เขาเขาถามมาทางช่องทางไหน
ค่ะ volume เยอะที่สุดก็จะเป็นแชทค่ะ
เป็นแชท
ใช่ live chat ค่ะ
ฮะ แล้วเวลาแชทเข้ามาเยอะๆแบบนี้เราต้องใช้แอปอะไรครับ
ก็ใช้ Zendesk ในการตอบ
Zendesk เป็นแอปที่ manage ticket ที่มาจากทุกที่ เพราะลูกค้าเนี่ยบางทีก็ส่ง
ครับ
message มาทาง Facebook Messenger บางทีก็ส่งผ่าน Twitter บางทีก็ส่งผ่านอีเมล บริษัทอื่นๆเนี่ยต้องเปิดเป็น สิบ แถบเลยครับ เข้าไปตอบลูกค้าแยกกันแต่พอเรามี
ครับ
Zendesk ปุ๊บเนี่ยมันเอาให้ทุก ticket เข้ามารวมกันอยู่ในที่เดียว
อันนี้เอาไป apply ใช้กับขายของออนไลน์ได้ไหม
โอ้ได้ได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ก็สวัสดีครับ
คุณตุ๊กเนี่ยครับจะเป็น Chief Operation Officer
ต้องทำอะไรบ้างครับ ซี อี โอ ที่นี่
ก็ดูแลภาพรวมของทั้งอาอย่างที่ manager ผมบอกไปนะครับ ก็ทั้งทีม Ops ทีม ซี เอส อ่าทีม ซี พี แล้วก็ทีม คิว เอ แล้วก็ทีม แอล แอนด์ ดี ครับ
ปีนี้เติบโต หกร้อย ปีหน้าจะโตเท่าไหร่ดีครับ
สักพันหนึ่งก็ได้ไหม
สักพันหนึ่งนะฮะ เป็นไงบ้างครับที่นี่เห็นการเติบโตเร็วทุกๆปีต่อเนื่อง แล้วเป็นสตาร์ทอัพที่มีกำไรตลอดเวลาแบบนี้
ภูมิใจมากครับ เพราะว่าต้องบอกว่าผมเป็นทีม Operation รุ่นแรกเลยครับ อยู่ตั้งแต่บริษัทเปิดรุ่นแรก ซึ่งตอนนั้นเปิดบริษัทใหม่ๆ ก็ต้องทำแบบช่วยกันทำอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอตอนเนี้ยเรามีทีม Operation ซึ่ง แปดสิบ กว่าคนแล้ว ซึ่งในในอนาคตเราก็จะ recruit เพิ่มอีก
เผื่อว่าตอนนี้มีคนส่งเรซูเม่คุณท็อปบอกว่าส่งมาตั้งแบบเป็นหมื่นกว่าคนเงี้ยแต่รับได้แค่ไม่กี่ร้อย
ใช่ครับ
ต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะสามารถเข้ามาอยู่กับ BITKUB ได้ครับ
ต้องเป็นคนที่มีความขยันครับ มีความตั้งใจ มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์หรือมีความที่รู้จริง รู้ลึกเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
ทีมนี้ก็จะมีห้องนอนเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีกะเช้ากลางวันกลางคืน
ห้องนอน
แล้วก็จะมี snack bar ให้ด้วย ทุกทีมจะมี snack snack bar ของตัวเอง ใครทำงานนะครับอยากจะมาเอาขนมไปทานในโต๊ะก็เดินไปหยิบตรงนี้ได้
นี่
ความจริงทุกทุกห้องเนี่ยครับจะตั้งชื่อตามเหรียญ อย่างนี้คือห้องประชุมใหญ่ก็จะตั้งชื่อว่าห้อง Bitcoin เพราะว่า Bitcoin คือเหรียญใหญ่ที่สุด อย่างอันนี้คือห้อง Cover Coin Cover นี่ย่อมาจาก Bitkubber ซึ่งจะเป็นห้องที่ทำสิ่งใหม่ๆนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นห้องที่มีกำแพงเยอะที่สุด ทุกกำแพงก็จะเขียนได้
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ผมรู้จัก Ethereum
อ่า Ethereum อันนี้เป็นเหรียญเร็วนะครับแปลว่าห้องนี้ก็คือเป็นห้องประชุมเร็วๆ
ครับผม
หรือห้องนี้ Litecoin เป็นเหรียญที่ ใหญ่เบอร์สองนะครับก็จะเป็นห้องประชุมที่ใหญ่เบอร์สองของที่นี่ มีทั้งสองฝั่งแล้วมาจบกันที่ห้องประชุมตรงกลางสี่ห้อง
และทั้งหมดนี้นะฮะนี่คือบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศนะฮะ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆปีปีหน้าว่าจะ พันเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำขอแนวคิดหน่อยพวกเราคนรุ่นใหม่ฮะทำไงบริษัทถึงเติบโตเร็วแบบนี้แล้วพวกเราอยากจะเติบโตเร็วแบบนี้บ้างต้องมีแนวคิดอะไรบ้างครับ
สังเกตไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จเกินค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาจะเป็นคนส่วนน้อยที่ถูกมากๆ ในบางอย่างที่คนส่วนใหญ่ผิดมากๆ คือถ้าสมมติทุกคนอยากจะทำธุรกิจแล้วทำเหมือนกันคิดเหมือนกันผลลัพธ์มันก็เหมือนกันครับมันคือค่าเฉลี่ยเหตุผลที่บริษัทเราโตเร็วก็เพราะว่าเราเป็นคนส่วนน้อยที่ถูกมากๆเกี่ยวกับ
ครับ
Bitcoin ในขณะที่คนส่วนใหญ่ผิดมากๆ คนส่วนใหญ่คิดว่า Bitcoin คือแชร์ลูกโซ่ฟอกเงินซื้อขายยาแต่เราเป็นคนส่วนน้อยที่เห็นถึงความจริงก่อนโอกาสของเราก็เลยมากมายมหาศาล
ครับ
หรือดูในอดีตเนี่ยครับบิลเกตส์สตีฟจ็อบส์เนี่ยเขาเป็นคนส่วนน้อยนะครับที่ถูกมากๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองข้ามมันหรือ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ดีๆมีคนนึงบอกว่าเราจะแชร์บ้านกับคนแปลกหน้า คนส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็น crazy idea stupid idea เป็นไปไม่ได้หรอก แต่ Airbnb เป็นยังไงครับ ล่าสุด ไอ พี โอ เนี่ยต้องเอา Marriott คูณสองคูณสาม มูลค่ายังน้อยกว่า Airbnb บริษัทเดียวที่เปิดมาแค่ สิบเอ็ด ปี สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเนี่ยก็คือพวกเราต้องเป็นคนส่วนน้อยให้ได้ ที่คิดต่างในสิ่งที่เป็นความจริง
ครับ
และสิ่งที่เป็นความจริงเนี้ยต้องเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นมันนะครับหรือเข้าใจผิดโอกาสของคนส่วนกลุ่มน้อยคนนี้จะมากมายมหาศาลเลย ถ้าลมมันแรงมากนะครับแล้วหมูอยู่ทิศทางเดียวกับลมเนี่ยหมูยังบินได้เลยแปลว่าเราอย่าทำธุรกิจที่มันสวนกระแสของโลก เราต้องดูว่าอันไหนคือ transformational shift โลกมันกำลังจะเดินไปทางไหน
ครับ
เราให้ทำธุรกิจตรงนั้นเนี่ยให้อยู่ใน sunrise เนี่ยเราก็จะเติบโตพร้อมกับกระแส แต่ถ้าใครยังดื้อที่จะทำนะสิ่งเก่าๆ ที่มันเป็น sunset แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถสวนกระแสลมที่มันแรงได้
และนี่คือธุรกิจฮะที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยและโตเร็วมากๆในประเทศไทยฮะแล้วก็หลังจากดูคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีธุรกิจที่เป็นหมูที่บินได้ตามกระแสลมนะครับ สแกนหน้า ไม่ได้อะ
เป็นพนักงานเท่านั้นที่เข้าได้ เราก็ต้องมีเครื่อง facial scan นะครับ
ครับ ต้องหล่อถึงเข้าได้หรือเป็นคน Bitkub ถึงเข้าได้
เป็นคน Bitkub เท่านั้นครับ Bitkub
อ๋อไม่เกี่ยวกับหน้าตาใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคอยากอยากได้ติ๊กเกอร์อ่ะขอติ๊กเกอร์ได้ไหม
นี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับมีสติ๊กเกอร์ให้ด้วย
อ๋อ